ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสีน้อยนะคะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานมันแบบ มันไม่ประทับใจนะทุกคน เอาจริง หลุดสองนอยเลยนะคะ กิจมาอย่างนี้นะ เนี่ยมาแบบเนี้ย อืม นอยมารูดแปด แค่นี้เองนะ โอ้โห ยอมเลยอะ สามหก สามสอง ออกสามหกเว้ยเนาะ ไป ไปใหม่ มา top form ยิงนั้นนอยช่วงนี้ top form ใช่ไหมนะคะ
เล่นอะไรนะเรียบร้อยเลย เล่นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเล่นอะไรเดี๋ยว
วิ่งรูด
นึกไม่ออกเลยตายเยอะนึกไม่ออก
อ่ะ นี่นะคะ ไปตามใบเลย เจาะ
หัวค่ำ
สี่สาม หนึ่งหก จะลืมหนึ่งเก้า มันเป็นเทคนิค ศูนย์สี่ สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง อย่าลืมสองเจ็ด
ขอถุงหน่อยแก้ว ต่างจังหวัดเหมือนกันนะพี่ยักษ์ด้วยไหม ผมไปตีตีสามตีสี่ไปเจาะเลือดหกโมงรอผลเลือดกว่าจะได้ตรวจก็สิบเอ็ดโมงพอดี ถ้าไปแปดโมงนู่นกลับบ่ายสองบ่ายสามเลย ไปเที่ยงอีกต่างหาก
แล้วก็อะไรดี อืม ที่จริงอยากได้สามหนึ่งด้วยนะ ใจไม่ถึงพอ ไป เอานี่เนี่ย หนึ่งสองสาม ไม่เอา อ่า เด่นไปเลย สี่หกสองสาม สี่สองสองศูนย์ สี่สามหนึ่งหก ศูนย์สี่สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด โอเค พอ ไม่ต้องเว่นเวอร์ ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องนะ บ่อยากสิเว้าเลยเน้นทุกตัว ว้า my god <laughs> อ่ะ มา ใครไปสี่กับหก สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า ซื้อหกสองอย่าลืมสองเก้านะ หนึ่ง อ่า หนึ่ง อะไรนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ สิบ ที่อยากให้อันนี้อ่ะ อืม มัน มันหนา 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 มันตัดใจไม่ได้ เอ้า มา ฟันสี่พี่น้อง <laughs> ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ